Top of the World วันนี้เที่ยวตุรเกียหรือตุรกีเดิม ดินแดนที่ตั้งวางกลางระหว่างสองทวีป มีอารยธรรมผสมผสานและธรรมชาติที่งดงาม ชมความสวยงามของนครอิสตันบูล สิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม สถานที่ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง ไม่พลาดการขึ้น balloon ที่ cappadocia เมืองที่ชมวิวจาก balloon สวยงามที่สุดในโลก แวะไปเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่น ในบรรยากาศสบายๆติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์นะครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็เราบันทึกเทปกันเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเดินทางกันค่อนข้างเยอะ คือต้องเรียนคุณผู้ชมว่าตอนที่คุณผู้ชมกำลังชมรายการนี้ออกอากาศอยู่เนี่ย ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยอยู่ระหว่างที่ไป survey เส้นทางที่เราจะ charter เรือ
ครับ
ล่องแม่น้ำดานูบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลงวันที่ไว้เลยนะครับ ว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวดานูบกันในช่วงปลายเดือนมีนาคม เราเลือกดานูบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าดานูบเนี่ยเป็นเส้นทางแม่น้ำที่สวยที่สุดในยุโรปละพี่ตะเกิงว่าไหม
ครับ ก็เป็นที่คือคำว่าดานูบเนี่ยมันขลังนะ คือพอพูดถึงดานูบปั๊บเนี่ยไอ้ความโรแมนติกมันมาเพราะว่าเพลงเพลง Blue Danube มันลอยมาเลย
มันมีทั้งเพลง
คือดานูบมันมีหลายเส้นนะ เส้นที่ทุกคนชอบเนี่ยก็คือเส้นที่เราเนี่ยจะต้องไปลงเรือที่เมืองบูดาเปสต์ของฮังการี
ครับ
อันนั้นน่ะจะสวยมาก ซึ่งผมไม่รู้ว่าเดือนมีนาเนี่ยจะไปเริ่มต้นที่ไหน
กำลังวางแผนกันอยู่ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังคุยอยู่ว่าจะเดินทางเริ่มต้นที่จุดไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศดีมาก เพราะว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นอากาศช่วงนั้นก็จะประมาณ
ครับ
สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่สวยแต่แน่นอนว่าถ้าเมืองเหล่านั้นที่พี่ตะเกิงพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบูดาเปสต์บราติสลาวาเมืองพวกนี้มันก็จะเป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทางที่เราไปอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วดานูบต้องบอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่ตัวผมเองเนี่ยไปมาสามรอบแล้ว
ครับ
ไปมาต่อให้ไปที่รอบที่หกที่เจ็ดเนี่ยก็ไม่น่าเบื่อพี่ตะเกิงไปกี่รอบแล้วดานูบ
สักสองรอบ
มันถ้าไปครั้งที่นึงก็จะเป็นรอบที่สาม ถูกไหมมันแต่ว่ามันมันเป็นเส้นทางที่ไม่น่าเบื่อ
<laughs> ครับ
เพราะว่ามันสวยตลอดสองข้างทาง
ครับ
นะครับ ก็ผมก็จะไป survey แล้วก็จะเอาภาพสวยๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมข่าวดีข่าวพี่ตะเกิง
อืม
ผมอ่านเกือบจบแล้วนะ นี่คือ
<laughs> สามก๊ก
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังนะครับเนี่ยคือมันเล่มเนี่ยหนาพอสมควรแล้วกระดาษแต่ละหน้าพี่ตะเกิงดูสิมันยังกับกระดาษขาวบางอ่ะบางมากนะครับ แล้วก็แต่ว่าที่บอกว่าเป็นข่าวดีเนี่ยเกือบจะจบแล้วเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
ครับ
แต่ข่าวร้ายก็คือว่า เกือบจะจบเล่มหนึ่ง <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งเล่มให้อ่านต่อ
นี่ผมเห็นสามก๊กนะ
ครับ
ผมนึกถึงเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยมีอะไรนะติดสะพานอยู่อะแล้วคนไปกราบไหว้อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ครับ อ๋อกายแก้วกายแก้ว
กายแก้วทำไมไปติดสะพานอ่ะ
ก็ใหญ่ไง
เอาเชือกปิดหัวไปโขกสะพาน
รอด คือจริงๆแล้วเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงต้องก้มหน้าได้สิโธ่
<laughs> นี่ผมจะพูดนะ
สะพานยังเอาไม่รอดเลย
คือตอนที่ไปเมืองจีนเนี่ยอย่างที่เราพูดกันว่าที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะนับถือทั้งเต๋าทั้งขงจื้อนะฮะเรื่องของขงจื้อเนี่ยก็คือจะนับถือบรรพบุรุษสอนให้ทุกคนเนี่ยนับถือบรรพบุรุษ ต่อเนื่องกันมาถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นลัทธิใดก็ตามปกครองไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คนที่เขากราบไหว้อย่างจริงจังเนี่ย ก็คือบรรพบุรุษเราจะเห็นว่าคนจีนไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตามก็จะมีแผ่นป้าย
ป้ายชื่อบรรพบุรุษ
ของบรรพบุรุษเนี่ยติดตัวไปด้วยนั่นคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะฮะทีนี้ถ้าเราไปดูสิ่งที่เป็นรูปปั้นรูปเคารพ
นะครับ
อ้าวอย่างบางศาสนาเนี่ยไม่เอาเลยไปเมืองจีนเนี่ยอย่างพอนับถือคนอย่างกวนอูขึ้นมา
ครับ
เขาก็นับถือไม่ใช่นับถือมาจากจินตนาการแต่นับถือมาจากสิ่งที่มีเรื่องราวจริงๆเป็นคนดีคือนับถือคน
ครับ
ที่เป็นคนดีและเมื่อศรัทธามากๆคนก็กลายเป็นเทพ
อ่า
นับถือกันทั่วทั้งแผ่นดินทีนี้พอมาถึงเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เรียกเจ้าได้ไงเนี่ยไปหัวโขกสะพานเนี่ยนะแล้วก็ไปกราบไหว้มันไม่มีที่มาที่ไปก็จะกราบไหว้เหมือน
เป็นกายแก้ว
ไปไหว้ขอหวย
คือถ้ามองในเชิงศิลปะเนี่ยผมยังมองว่า ก็ไม่ผ่านนะเพราะว่าร่างท่านเนี่ยจะเหมือนจะออกมาเหมือนเวตาลอะ
คือมัน คือมันไม่เหมือนจะไปเรียกท่านมันก็มีมนุษย์ที่ไปทำมาหากินกับความเชื่อของคนนะมันก็จะมีสื่อประเภทหนึ่งนะชอบที่จะไปปลุกปั่นเรื่องพวกนี้ขึ้นมาผมจำได้นะสองอาทิตย์ก่อนไปบอกหวยออก เลขทะเบียนรถที่ขนรูปปั้นเนี่ย ไม่ออกยังไงหกเจ็ดเก้า เขาออกหกเจ็ดไอ้สื่อนั้นก็ไปบิดเบือนว่าออกตามรถที่ขนแบบไปปั่นให้คนเนี่ยเพราะว่าสื่อเนี่ยเคยประสบความสำเร็จในการปั่นเรื่องขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วไงก้อนหินบางอัน ถ้ามีศรัทธาผ่านกาลเวลามายาวนานนะผู้คนก็ไปชื่นชมไปดูเทพเจ้าบางองค์จากคนกลายเป็นเทพเจ้าบางอันก็มีตำนานมาสืบทอดไหว้กันมาตั้งแต่เนิ่นนานคืออย่างเงี้ยมันถึงจะกลายเป็นสิ่งที่ไปไหว้แล้วมีความสบายใจ
ไปสมควรกราบไหว้คืออย่างพี่ตะเกียงยกเทพเจ้ากวนอูอย่างเงี้ยเราก็ทราบว่ากวนอูเนี่ยหลายพันปีก่อนคนก็ยังกล่าวขวัญถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ความกตัญญูความเป็นนักรบนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าจงรักภักดีมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ให้อภัย
เออ อืม ครับ อ่า ครับ
เราหลายคนก็ไหว้เทพเจ้ากวนอูในฐานะของเทพแห่งโชคลาภ
คือใช่คือบางทีก็เป็นพุทธพาณิชย์เหมือนกันนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผู้ที่ควบคุมเขาก็ดูความเหมาะสมนะอย่างที่เมืองจีนเนี่ยมีคนสร้างกวนอูขนาดใหญ่ขึ้นมาพอมันเป็นปัญหาเขาก็ให้ทุบทิ้งแต่ว่ามีกวนอู
ถูก
ที่พอเหมาะที่ดูแล้วเนี่ยพอเหมาะพอควรสร้างอยู่ในสถานที่ที่มีความน่าเชื่อถือไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้แต่บางอันเนี่ย <laughs> โอเคนี่ก็เป็นเป็นสิทธินะใครบอกว่าเมืองไทยไม่มีเสรีภาพเนี่ย
แต่ว่าใน คือในเมืองไทยเนี่ยผมมองว่าที่คนไทยไปไหว้ไปกราบอะไรง่ายๆไม่ว่าจะเป็นไปกราบพร่างแก้วไปกราบต้นกล้วยไปกราบจอมปลวกหรืออะไรก็ตามเนี่ย <laughs> เป็นเพราะว่าคนไทยเนี่ยยังขาดที่พึ่งจิตใจเราเนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นหลักยึดก็ถูกโน้มน้าวไปง่ายในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธเราน่าจะมีพระพุทธศาสนามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแต่คนไทยเราก็ไม่ได้ศึกษาเราก็ศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังพอเราขาดที่พึ่งเนี่ยเราก็จะอ่อนไหวง่ายพออ่อนไหวง่ายเจออะไรจิตใจเรารู้สึกว่าต้องการที่พึ่งต้องการที่ไขว่คว้าเพราะว่าโดยเฉพาะยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่คนเราเพื่อนน้อยลงเนี่ยจากที่มนุษย์กลายเป็นสัตว์สังคมเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นว่ามนุษย์กลายเป็นสัตว์ไซเบอร์เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนไหวเดี๋ยวก็ไปกราบไปนู่นกราบไปนี่ย้ายมาแต่ก่อนมีลูกเทพมีจตุคามรามเทพแม้แต่เรื่องโยงไปถึงเรื่องแนวคิดทางการเมืองเนี่ยคนเราก็อ่อนไหวเพราะจิตใจคนไทยเนี่ยมันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ยึดติดเอาเขาจริงๆเมื่อกี้เปรียบเทียบกับพุทธศาสนาเนี่ยเอาถ้าดึงมาเรื่องการเมืองเนี่ยคนไทยเราเองก็ยังไม่มีที่ยึดติดที่ศรัทธาที่มั่นคงพรรคการเมืองที่ควรจะแบบเรียกศรัทธาได้จริงๆจังๆที่เราพร้อมจะเดินเข้าไปคูหาแล้วไปกาเพราะว่าเรารักและศรัทธาพรรคการเมืองนั้นอย่างจริงจังเนี่ยก็ยังไม่มีคือยังไม่เกิดการจัดตั้งขึ้นมาเหมือนกับในต่างประเทศที่เขาแบบอย่างอเมริกาเขามี Republican มี Democrat ซึ่งชัดเจนแล้วแต่ละฝ่ายก็ก็ศรัทธาคนของตัวเองศรัทธาพรรคของตัวเองชัดเจนที่อังกฤษเขามี Labour มี Conservative ซึ่งสืบทอดกันมาเป็นร้อยปี ในขณะที่เราเนี่ยเดี๋ยวคุณจำลองมาก็แกว่งเป็นคุณจำลองคุณสมัครมาแกว่งเป็นคุณสมัครกระแสพิธา fever มาหรือธนาธร fever มาก็แกว่งเพราะคนไทยเรายังไม่มีศรัทธาที่มั่นคงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็เลยเลาะแหละเลาะแหละกันไปเรื่อยนะครับซึ่งมันก็โยงไปได้หมดทุกเรื่องนะ
โอ้คุณพิธามาพร้อมกับกายแก้วพอดีนะ
แต่ว่าหน้าตาไม่คล้ายกันนะ
<laughs> อ๋อยังไม่เคี่ยว
คุณพิธายังไม่มียังไม่มีเล็บสีแดง
<laughs> ยังไม่เคี่ยวยังไม่เคี่ยว
ใช่ไหมไก่ก้าวจุนจะมีเล็บสีแดงใช่ไหมครับก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจจะไปต่อเล็บนะครับ
<laughs> เอากลับมาเรื่องเที่ยว
ก็ อ่าทีนี้สามก๊กเนี่ยหยิบมาเพราะว่าโจทย์ของผมคือผมจะต้องอ่านให้จบสองเล่มเนี่ยก่อนเดินทางให้ได้แล้วก็ท่านคุณผู้ชมที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยผมแนะนำจริงๆนะครับว่าควรจะอ่านฉบับ เจ้าพระยาพระคลังโขนให้จบเพราะว่าเหตุที่ผมแนะนำว่าควรจะอ่านเนี่ยเพราะภาษาเนี่ยเป็นการเรียบเรียงโดยเจ้าพระยาพระคลังเนี่ยในสมัยต้นรัตนโกสินทร์พอต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยภาษาเขาก็จะแบบ
ครับ
สละสลวยไงบางภาษาผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเออภาษาสวยนะมันมีหลายคำซึ่งมันมันอ่านแล้วเออภาษามันสวยกว่าสมัยนี้แล้วภาษาก็ไม่ได้โบราณเลยนะ
อืม ครับ
อ่านแล้วเข้าใจได้เกือบทุกคำเลยอาจจะมีบางคำบ้างซึ่งเราอ่านแล้วเนี่ยเราก็งงๆว่ามันแปลว่าอะไรแต่ก็พอเดาได้ก็แนะนำว่าให้อ่านฉบับนี้เราผมก็ตั้งใจว่าเนี่ยจะอ่านให้จบเพราะนี้อ่านจบละเล่มที่หนึ่ง <coughs> ส่วนเล่มที่สองเนี่ยก็เราเหลือเวลาอีกก็คือเดือนกันยาเดือนตุลาสองเดือนโอ้ยจบอยู่แล้วสองเล่มนะครับก็คือจบแล้วเล่มหนึ่งนะครับก็เชิญชวนแล้วคนที่ยังไม่ได้จองทริปก็เชิญชวนให้จองทริป
ครับ คือบังเอิญเราอัดเทปล่วงหน้าสองอาทิตย์นะ
ฮะ
ผมว่าน่าจะเต็มแล้วล่ะ
ก็ถ้ายังไม่
แต่ถ้าไม่ได้ชัวร์ก็ลองโทรมาดู
โทรเข้ามาสอบถามนะครับก็คงเหลืออีกไม่กี่ที่แล้วล่ะนะครับณขณะนี้เวลานี้เพราะว่าเราบันทึกเทปณขณะที่เราบันทึกเทปเนี่ยเราเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าที่นะครับตามรอยสามก๊กเนี่ยเราเรียกได้ว่าตามรอยในเส้นทางของก๊กของเล่าปี่กับก๊กของซุนกวนเนี่ยค่อนข้างเยอะตรงจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดที่เล่าปี่เสียชีวิตจุดที่ทำยุทธภูมิทางเรือที่ผาแดงหรือจุดที่โงลังกัง
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ที่เล่าปี่ขึ้นไปหาขงเบ้งเป็นพื้นที่สำคัญสำคัญนะเพราะว่าลุ่มน้ำแยงซีเนี่ยเป็นพื้นที่ของความเจริญรุ่งเรืองนะครับซึ่งอันนี้ก็เชิญชวนกันมาในช่วงแรกช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะพาไปเที่ยวกันที่ดินแดนประเทศที่อยู่คาบเกี่ยวระหว่างสองทวีปคือทวีปยุโรปและเอเชียเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ฮาเกียโซเฟียเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่เคยเป็นโบสถ์คริสต์
เป็นโบสถ์คริสต์มาก่อน
นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็กลายมาเป็นสุเหร่า
นะ
แล้วก็เป็นสุเหร่าที่ยังมีภาพของพระคริสต์ อยู่ในสุเหร่า
คือจะซ้อนเป็นเป็นเป็นอารยธรรมที่ซ้อนทับกันน่ะตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาก็ยังรักษาเอาไว้นะ
ครับ
สมัยหนึ่งกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ตอนนี้ก็กลับมาเป็นสุเหร่าอีกแล้ว
สุราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะฮะแต่ก็ยังคง รักษาความเป็นดั้งเดิมอยู่ก็คือเรื่องของคริสต์ก็ยังอยู่ก็ยังเห็น
ครับยังอยู่ครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าท่านใดที่เคยไปฮาเกียโซเฟียมาแล้วเนี่ยจะต้อง อลังการ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทั้งด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับ เมื่อกี้เกริ่นไว้ประเทศที่อยู่ตรงกลาง คือประเทศเขาเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวสอง สองทวีปใช่ไหมพี่เกิง
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ติ่งมาทางเอเชีย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยติ่งไปทางยุโรป แต่ประเทศเขาเนี่ยถือว่าตัวเองเป็นยุโรป
อืม ครับ
จะเอาให้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งซึ่งคาบเกี่ยวเอเชียด้วยมันจะมีช่องแคบที่เป็นจุดแบ่งที่อิสตันบูลใช่ไหมที่จะเป็นแบ่งระหว่าง
ใช่ใช่
ซีกหนึ่งเป็นทวีปเอเชียซีกหนึ่งเป็นแผ่นดินของทวีปยุโรปเลย ผมกำลังพูดถึงประเทศ ตุรกี คือผมก็ยังชินกับตุรกีนะเราเรา
ตุรกีนี่แหละ
เราเรียกตุรกีมาปาเข้าไปครึ่งศตวรรษแล้วอะ แล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นตุรเกีย นะครับ ซึ่งมันคือตุรกีแล้วผมขออนุญาตเรียกตุรกีชื่อเดิมก็แล้วกัน
คือมันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะสมัยก่อนเราเรียกเซอูลนะจนตอนหลังมาเนี่ยถึงเรียกว่าโซล
เอางั้นเลยเหรอ อ๋อผมนึกว่าตุรกีเคยมีชื่ออื่นมาอีก <laughs> เซล ก็เหมือนกับพม่าอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมก็ยังเรียกพม่าผมไม่ได้เรียกเมียนมาเพราะว่าผมเรียกพม่ามาประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีมั้งเมียนมาเพิ่งจะมาเปลี่ยนเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนี่เอง
โอ้ยผมเรียกพม่ามาตั้งแต่สมัยบุเรงนอง
โอ้พี่เกิดแล้วเหรอสมัยบุเรงนองหรืออย่างเขมรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ผมก็ยังเรียกเขมรในขณะที่ชื่ออย่างเป็นทางการเขาเนี่ยก็คือกัมพูชานะครับแต่ว่าเราก็คือเราก็ชินแหละสมมติว่าวันนี้วิทยเยนจะเปลี่ยนชื่อเป็นสมชายอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมเป็นวิทยเยนอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าใครๆก็เรียกวิทยเยนมาเป็นครึ่งศตวรรษแล้วเมืองไทยก็เปลี่ยนชื่อนะ
อ่า กัมพูชา ครับ
เมืองไทยในสมัย เปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อสยามมาเป็นไทยนะครับเราจะไปเที่ยวประเทศตุรกีกันครับที่หลายคนจะบอกว่าเอ๊ะเราไปเที่ยวตุรกีกับ Around the World เนี่ยต่างกันกับไปกับคนอื่นอย่างไรอันดับแรกเลยเนี่ย Around the World เราจะเลือกเดินทางไปในช่วงที่อากาศสบายๆ
ครับ
เราไปในเดือนพฤศจิกายนเราเดินทางในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเพราะว่าตุรกีเนี่ยถ้าไปในช่วงฤดูร้อนเนี่ยโหมันจะร้อนแบบแสนสาหัสเลยทริปที่ไปตุรกีคราวนี้เนี่ยพอบินไปถึงที่นู่นปุ๊บเนี่ยแทนที่จะต้องนั่งรถกันยาวๆเนี่ยเราใช้วิธีนั่งเครื่องบินภายในประเทศกันสองขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต่างจากทริปตุรกีที่คนอื่นๆจัดเพราะว่าคนอื่นจัดเนี่ยเขาใช้วิธีนั่งรถไปทั่วๆแต่ว่าของเราเองเนี่ยเราใช้วิธีนั่งเครื่องบินในบางช่วงซึ่งเป็นช่วงยาวๆนะครับอย่างพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเราไปถึงที่อิสตันบูลปุ๊บเนี่ยเราเข้าพักที่โรงแรมอย่างโรงแรมที่อิสตันบูลเองเนี่ยเราก็เลือกโรงแรมที่มีชื่อนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยวันแรกเลยวันรุ่งขึ้นเลยหลังจากที่เราถึงตุรกีแล้วเนี่ยเราก็จะบินไปนะครับไปที่เมืองอิสเมียร์
ครับ อื
เมืองอิสเมียร์เนี่ยเป็นเมืองที่คนทั่วไปเนี่ยหรือทัวร์ทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยจะเดินทางไปถึง เมืองอิสเมียร์เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของตุรกีนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าทะเลอีเจียน
อีเจียนฮะ
ทะเลอีเจียนมันมีความสำคัญยังไงพี่นักเรียน
คือทะเลอีเจียนเนี่ยมันก็จะเป็นทะเลที่มีชื่อเสียงสมัยที่พวกกรีก นะฮะมีคือพูดง่ายๆว่าเอเจียนเนี่ย คือดินแดนของกรีกไอ้พวกสงครามต่างๆที่พวกเราเคยอ่านสมัยเทพเจ้ากรีกนี่นะ
ครับ
ก็จะอยู่แถบๆนั้นคือตุรกีเนี่ยนะ มันคือเบ้าหลอมของวัฒนธรรม ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแผ่นดินหนึ่งนะไอ้ความที่ว่าเขาอยู่ตรงกลางตรงนั้นเนี่ยทั้งเอเชียทั้งยุโรปนะทั้งอิสลามเนี่ยเข้าไปถึงหมดเลยไม่ว่าจะเป็น โรมันก็เข้ามากรีกก็เข้ามา สงครามกรีกก็คือสงครามเมืองทรอยเนี่ยก็ที่นั่นเนี่ยก็มีม้าไม้เมืองทรอย
มาไม้เมืองทรอย
นึกออกไหมทั้งกรีกทั้งโรมันทั้งอิสลามทั้งอังกฤษฝรั่งเศสทุกยุคทุกสมัยมาสงครามโลกต่างๆเนี่ยเขาเข้ามาที่นี่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวตุรกีเนี่ยมันเหมือนประเทศที่รวมฮิตในในโลกเนี่ยไว้อยู่ในที่เดียวกันคุณไปเที่ยวน้อยประเทศนะที่คุณไปเที่ยวแล้วคุณจะได้ทั้งอิสลาม ทั้งคริสต์คริสต์นี่ก็ไม่ใช่แบบผิวเผินนะพระแม่มารีมาที่นี่
ครับ
อันนี้คือแบบคนที่เป็นชาวคริสต์นี่แห่ไปเลยนะ
ใช่
แล้วก็พอพอเป็นกรีกเป็นโรมันเนี่ยโรมันก็คือคอนสแตนติโนเปิลก็คืออิสตันบูลในปัจจุบันก็คือโรมันทั้งแท่งเลยแล้วก็เมืองอย่างเอฟิซุสซึ่งเป็นกรีกก็เป็นกรีกชนิดที่เรียกว่าอลังการมากคือเขาเป็นเมืองที่พูดง่ายๆว่าความเป็นเมืองที่มันต่อเนื่องมา
ครับ
สองพัน ปีเนี่ยเอาเป็นว่าหนึ่งในเมืองที่ผมอยากจะไปเที่ยวมากที่สุดในโลกเนี่ยคืออิสตันบูล
อืม
มันเป็นเมืองแล้วพอเข้าไปเนี่ยนะคุณจะได้เข้าไปสัมผัสกับอารยธรรมที่มันหลากหลายเพราะนั้นตุรกีเนี่ยมันเหมือนมันเป็นเส้นทางการผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมสายการบินอย่าง Turkish Airways เนี่ย Turkish Airlines เนี่ยมันถึงได้บินไปทั่วโลกได้เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง
มันอยู่ตรงนั้นพอดี
อ่า
คือเรานึกไม่ถึงนะว่าไอ้สายบินเนี่ย มีฝูงบินเป็นสี่ร้อยลำอ่ะ
อืมคือต้องบอกว่าตุรกีด้วยความที่ชัยภูมิเนี่ยเขาตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างยุโรปกับเอเชีย
อืม
<coughs> มันเป็นเมืองทางผ่านแล้วมันก็กลายเป็นหม้อหลอมของจริงอ่ะเพราะว่า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นการรบการสงครามเนี่ยมันจะมาผ่านจุดนี้ทั้งนั้นเลยนะครับช่วงโรมันรุ่งเรืองก็ผ่านบุกมาถึงที่นี่หรือแม้แต่ช่วงตุรกีรุ่งเรืองเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็คือออตโตมันเนี่ยบุกเข้ามาเนี่ยนะก็
ก็ขยายไปทั่ว
ขยายแล้วก็กลายเป็นว่า
นะครับ
ในบรรดาอาณาจักรของชาวมุสลิมทั้งหลายแหล่เนี่ย สุดท้ายแล้วอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือออตโตมัน
ครับ
เพราะว่ายืนยันมาเนี่ยจนถึงวันนี้ก็คือหกร้อยปีแล้วนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าด้วยรูปแบบของผู้ปกครองจะเปลี่ยนไปแต่เขาสามารถที่จะยืนหยัดความเป็นพี่น้องชาวมุสลิมซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคือไม่ได้มีแบบไม่ได้เคร่งครัดแบบในตะวันออกกลางหรือแต่เขาก็เคร่งครัดศาสนาแต่ว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยก็เป็นตะวันตกอะนะหรืออย่างที่เรามาเห็น
ครับ อ่า ครับ
ตุรกีมันตีวอลเลย์บอลอยู่ในสนามเนี่ยเขาก็แต่งชุดแบบ
อืม คือตุรกีเนี่ยเป็นอิสลามที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้คำว่า
เออ
modernize อะแล้วก็มีความเป็นยุโรปมากขึ้นก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็นับตัวเองว่าเป็นหนึ่งในประเทศในในทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ที่ตุรกีความผสมผสานมันถึงขนาดที่ว่าตัวของมัสยิดเนี่ย
ใช่ ใช่
ซ้อนทับอยู่บนโบสถ์คริสต์
คือฮาเกียโซเฟียเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่เคยเป็นโบสถ์คริสต์
เป็นโบสถ์คริสต์มาก่อน
นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็กลายมาเป็นสุเหร่า
นะ
แล้วก็เป็นสุเหร่าที่ยังมีภาพของพระคริสต์ อยู่ในสุเหร่า
คือจะซ้อนเป็นเป็นเป็นอารยธรรมที่ซ้อนทับกันน่ะตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาก็ยังรักษาเอาไว้นะ
ครับ
สมัยหนึ่งกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ตอนนี้ก็กลับมาเป็นสุเหร่าอีกแล้ว
สุเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะฮะแต่ก็ยังคง รักษาความเป็นดั้งเดิมอยู่ก็คือเรื่องของคริสต์ก็ยังอยู่ก็ยังเห็น
ครับยังอยู่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยว่าท่านใดที่เคยไปฮาเกียโซเฟียมาแล้วเนี่ยจะต้อง อลังการทึ่งกับความอลังการ
อย่างเมื่อกี้พี่เจเกิงพูดถึงเมืองโบราณเอฟิซุสเนี่ย
อืม
ก็เป็นหนึ่งในที่ที่เราจะไปเที่ยวกันที่เมืองโบราณเอฟิซุสด้วยเป็นหนึ่งในที่ที่ห้ามพลาดเลยว่าไปถึงที่นั่นเราต้องไปนะครับ
อ่าโดยไม่ยิ่งหอสมุดของเขาเนี่ยที่ยังคงรักษาอาคารห้องสมุดเอาไว้เนี่ยอันนั้นแบบ อลังการ
ครับแล้วก็ไปที่เมืองปามุคคาเล่เมืองปามุคคาเล่ก็จะเป็นเมืองที่สวยงามเมืองหนึ่งซึ่งเราจะต้องเดินทางผ่านไปที่นั่นที่ปามุคคาเล่เนี่ยก็จะมีปราสาทปุยฝ้าย ที่นั่นก็จะมีความสวยงามไปที่เนี่ยเราก็จะไปเที่ยวเมืองสำคัญสำคัญเรียกได้ว่าเก็บครบนะครับคือน้ำตกสวยๆที่นั่นแล้วก็ไปที่
น้ำตกน้ำนม
cappadocia
cappadocia เนี่ยถือได้ว่าเป็น
cappadocia พี่ตะเกิงจำได้ไหมว่าเป็นที่หนึ่งซึ่ง
เป็นที่ที่พูดง่ายว่าถ้าขึ้น balloon เนี่ยที่นี่ต้องบอกว่าอันนี้คือเบอร์หนึ่งของโลก
ครับแล้วทัวร์ทั่วไปถ้าเกิดคุณผู้ชมไปกับเขาเนี่ยเขาจะเก็บค่าขึ้น balloon ต่างหากแต่ของเราเนี่ยเราถือว่า
ครับ
balloon เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไปแล้วต้องขึ้นเพราะเรารวมค่าขึ้น balloon ไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วผมจะบอกนะมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้นะก็คือการที่ทุกท่านเนี่ยไม่ซื้อไปก่อนนะแล้วไปซื้อหน้างานนะมันจะแพงขึ้นกว่าซื้อไปก่อนเนี่ยหลายสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ คือของเราเนี่ยเรารวมค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงตรงนั้น
ใช่ถ้าท่านบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปข้างหน้างานไปตัดสินใจโดนฟันหัวแบะ
นะครับ ครับ ครับ ที่ cappadocia เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ของเมืองถ้ำใช่ไหมหรือเมืองมนุษย์ถ้ำ
เป็นถ้ำฮะเป็นถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็โอ้
เขาอยู่อาศัยกันในถ้ำอ่ะ
อยู่ในถ้ำแล้วก็เป็นถ้ำหินอ่ะ
ครับ
มีที่ปิดมีที่ หลบเลี่ยงอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราก็จะได้ไปดูความมหัศจรรย์ตรงนั้นด้วย
ครับคือที่ cappadocia เนี่ยเราก็จะเที่ยวกันแบบสบายๆพักผ่อนกันเต็มที่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะบินใช้เครื่องบินเพียงที่บอกว่าเราจะไม่นั่งรถกันยาวๆทีละ
ครับ
สี่ห้า ชั่วโมง ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยนะครับขากลับเนี่ยเราก็จะกลับมาเที่ยวกันต่อที่อิสตันบูลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมาอยู่ที่อิสตันบูลกันอีกสองคืนนะครับเพื่อจะมาได้พักผ่อนได้เที่ยวกันอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่อากาศดีๆที่ตุรกีนะครับก็เชิญชวนนะครับเพราะว่าทริปตุรกีเนี่ยเป็นทริปหนึ่งซึ่ง
ฮะ ครับ
นานๆเราจะจัดทีหนึ่งคือแต่เราแต่ก่อนเราจัดบ่อยมากเลยนะแต่ตอนนี้เราไม่ได้จัดมานานละ
ฮะ และท่านไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินนะที่พักดีอาหารการกินดีนะอาหารจีนที่นั่นอร่อย
ครับ ครับ
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นเมืองที่แบบเป็น center
ครับ
แล้วก็ครั้งล่าสุดที่ผมไปผมยังจำได้เลยนะสายการบิน Turkish เนี่ยนะคนที่เสิร์ฟอาหารน่ะเขาจะใส่ชุดกุ๊กขึ้นมาด้วย
ครับ อ่าใช่ใช่เขาจะมีเชฟเดิน
เออเขาก็จะมีแบบสไตล์ที่เขาอาหารเขาก็ใช้ได้นะครับดีเลย
มาด้วย นะครับ
รวมทั้งอีกอันนึงคือว่าตอนนี้ ซีรีส์หนัง ของตุรกีเนี่ยอยู่ใน Netflix เยอะมาก แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยนะฮะโอ้โหพอดูแล้วเนี่ยยิ่งทำให้อยากจะไปโดยยิ่งเรื่องของอากาธาคริสตี้
ครับ
ที่เขามาแต่งเรื่องราวแล้วก็เรื่องราวก็เป็นฉากในอิสตันบูล
ครับ
สวยงามนะครับ
ครับก็เชิญชวนไปเที่ยวตุรกีกันนะครับในช่วงเวลาที่อากาศดีๆวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในช่วงที่อากาศสบายๆในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยอย่าลืมนึกถึงญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ที่ Around the World เราจัดแบบเรียกได้ว่าสม่ำเสมอเลยนะครับที่ไปญี่ปุ่น <laughs> ทุกฤดูไปญี่ปุ่นไปฤดูไหนก็สวยแล้วคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นใครๆก็ไปได้ไปเที่ยวยังไงก็ไปได้จะบอกว่าญี่ปุ่นน่ะไปเที่ยวเองก็ไปได้ไปกับใครก็ไปได้แต่ไปกับใครเนี่ยไม่เหมือนไปกับ Around the World เพราะว่าเราจะเลือกเส้นทางเลือกเวลาของการเดินทาง
ครับ
ที่เหมาะสมกับเมืองเมืองนั้นที่สุดไปชมสิ่งที่สวยที่สุดในช่วงเวลาเดือนนั้นอย่างเช่น เดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเริ่มต้นที่ฮอกไกโดเราก็จะมีทริปไปฮอกไกโดสองทริปเลย
ครับ
คือทริปแรกเนี่ยคือเราจะบินไปฮอกไกโดแล้วก็ไปเที่ยวที่เมืองวากาไน
อืม
นะครับแล้วจากวากาไนเนี่ยจะเดินทางมาซัปโปโรมันใช้เวลาค่อนข้างไกลเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องบินภายในประเทศจากวากาไนกลับมาที่ซัปโปโรเราก็จะเที่ยวกันชมความงามทางธรรมชาติที่สวยๆที่จากซัปโปโรไปวากาไนเนี่ยช่วงหนึ่งแล้วตีรถแล้วก็นั่งเครื่องบินกลับมานะครับนั่นคือทริปหนึ่งส่วนอีกทริปหนึ่งเนี่ยจะออกเดินทางต่อกันเลยนะครับเพราะบางคนเนี่ยตอนนี้มีคุณผู้ชมบางคนแล้วนะครับบางท่านแล้วนะครับที่จองสองทริปต่อเลย เพราะว่าทริปแรกเนี่ยไปวากาไนมันเดินทางวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พอจบวันที่ ยี่สิบแปด ทริปที่สองเนี่ยจะเดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง ห้า ตุลาคมอันนั้นเนี่ยจะไป คือทริปแรกเราวิ่งขึ้นเหนือสุดของฮอกไกโดไปเหนือสุดเลยไปตรงวากาไนเมืองที่อยู่จุดที่สามารถมองเห็นผืนแผ่นดินของรัสเซียได้ ส่วนทริปที่สองเนี่ยเราก็จะเที่ยวล่างลงมานิดนึงเพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีมันเริ่มขยับลงล่างเนี่ยก็คือเที่ยวในโซนจากซ้ายไปขวาหรือจากตะวันออกไปตะวันตกแทนที่จะวิ่งขึ้นเหนือเนี่ยเราจะวิ่งจากซัปโปโรเนี่ยไปที่อุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะซึ่งอยู่ตะวันออกสุดของฮอกไกโด
ครับ ครับ
ซึ่งชิเรโตโกะก็เป็นที่ที่ธรรมชาติสวยงามมีสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่เป็นสีส้มสีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลสีเขียวที่สวยงามเหมาะกับการที่จะไปเที่ยวกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเรามีใบไม้เปลี่ยนสีเริ่มต้นก็คือที่ฮอกไกโดส่วนกลางเดือนตุลาก็จะมีไปเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีที่จาปาดาว
ครับ ครับ
นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับก็สนใจลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ นะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับสวัสดีครับ